สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya ว่าจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวพฤษภจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับขึ้นมาเป็นไพ่ Nine of Swords Nine of Wands ไพ่ The Star สามดาบแล้วก็เป็นไพ่เด็กถือไม้โอเคครับไพ่ค่อนข้างดูเนกาทีฟนิดนึงกับในเรื่องของความรู้สึกแต่มันจะสามารถชำระล้างความรู้สึกอะไรที่ดูมีปัญหามีความรู้สึกไม่ได้ดั่งใจมีความรู้สึกกดดันมีความรู้สึกเหมือนกับ ผิดหวังเครียดอยู่กับปัญหาตรงนั้นน่ะจะค่อยๆคลี่คลายและแก้ไขไปสู่ความรู้สึกที่ดีกว่ามีไพ่ The Star มาแล้ว The Star หมายถึงการชำระล้างความรู้สึกในเรื่องของพลังงานลบหรืออะไรที่เคยผิดหวังมาในอดีตอะไรที่เคยเครียดวิตกกังวลมามันจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาโอเคขึ้นดูดีขึ้นดูมีการพัฒนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปต่อแต่มันจะค่อยเป็นค่อยไปอย่างเด็กถือไม้ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบเกินไปเพราะถ้าเกิดคุณเร่งและก็รีบเกินไปทุกอย่างก็จะยังกลับมาเป็นวนลูปเดิมดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากหลุดพ้นจากความรู้สึกในเรื่องของอ่าความ negative ต่างๆหรือ toxic relation ขอให้คุณพยายามทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปจากความรู้สึกหรือ delete ออกเพราะว่าการกักเก็บพลังงานความรู้สึกลบๆเอาไว้มันจะทำให้คุณเป็นปัญหาเป็นอะไรที่ดูไม่โอเคนะครับดังนั้นเนี่ยค่อยๆประคับประคองไปถึงแม้ตอนนี้คุณอาจจะรู้สึกเจ็บปวดกับความสัมพันธ์อยู่พอสมควรแต่มันจะค่อยๆฟื้นฟูกลับมาได้ไม่ช้าก็เร็วแล้วก็ อาจจะทำให้ความสัมพันธ์นั้นเริ่มกลับมาคลี่คลายในสถานการณ์ที่ดีขึ้นหรือสามารถที่จะเยียวยาความรู้สึกสิ่งต่างๆได้มากขึ้นอิทธิพลของดาวพฤหัสบดียังโคจรกุมลัคนาของตัวคุณเองในช่วงอดีตแต่ตอนนี้เริ่ม ในช่วงครึ่งหลังนี้ดาวพฤหัสบดีเดินออกจากราศีพฤษภไปแล้วนะครับในช่วง สิบสาม พฤษภาคมก็คือช่วงเมื่อกี้เลยนะแต่คำพยากรณ์นี้เริ่มตั้งแต่ สิบห้า แสดงว่าเริ่มเดินแต่ สิบสาม สิบสาม สิบสี่ สิบห้า เดินไปแล้วสองวันดังนั้นเนี่ยดาวพฤหัสบดีเดินโคจรไปนำหน้าลัคแล้วก็เลยทำให้โอกาสของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภก็คงต้องพยายามพึ่งตัวเองมากขึ้นสักนิดหนึ่งเนาะแต่ดาวศุกร์เนี่ยโคจรเป็นตำแหน่ง มหาอุดอยู่ในเรือนลาภะก็จะดีในช่วงจังหวะหนึ่งแต่ในช่วงที่ดาวเสาร์จะโคจรมาทับในช่วงยี่สิบพฤษภาคมก็จะเกิดความรู้สึกอึดอัดใจอยู่พอสมควรคิดมากไม่ตกกังวลอยู่พอสมควรอันนี้เป็นสิ่งที่ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังนะครับในช่วงประมาณหลังวันที่สิบเก้าหรือยี่สิบพฤษภาเป็นต้นไปมันเป็นช่วงที่เราต้องพยายามคลี่คลายสถานการณ์กับความรู้สึกที่เป็นตัวของตัวเองเพราะดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพฤษภนะครับแล้วดาวราหูออกดาวเสาร์ทับต่อมันก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกที่ยังกระอักกระอ่วนอยู่พอสมควรต้องรอให้ดาวศุกร์เนี่ยเดินโคจรออกไปในภพเรือนวินาศนะครับในช่วงประมาณวันที่สองมิถุนายนดังนั้นเนี่ยยังไงก็ยังอยู่อีกนานอยู่พอสมควรที่จะกุมกับดาวเสาร์ยังไงเราก็ต้องเตรียมตัวรับมือกับความรู้สึกแต่ว่าดาวเสาร์ศุกร์กับเสาร์เนี่ยถึงแม้จะเป็นเส้นศัตรูแต่อย่างน้อยต่างคนต่างอยู่ก็เรื่องโอเคกว่าแต่ถ้าศุกร์กับราหูที่เคยผ่านมาในอดีตเนี่ยอันนี้บอกเลยว่ามันเป็นปัญหาของความสัมพันธ์ที่มันเป็นความแบบยึดติดความลุ่มหลงแต่พอดาวเสาร์มาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนผ่านกับในเรื่องของความรู้สึกในเรื่องของความเจ็บปวดกับความสัมพันธ์อะไรแบบนี้แต่มันจะค่อยๆแบบคลี่คลายแก้ไขได้นะครับแล้วก็ลงตัวได้เรามาดูดาวประจำความรักของคุณคือดาวอังคารโคจรอยู่ในภพเรือน สหัชชะใช่ไหมครับโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะเนี่ยแล้วมันส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวเสาร์ในช่วงแรกก็เลยอึดอัดใจพอหลังจากนั้นก็จะคลี่คลายนะครับพอดาวเสาร์เริ่มเดินขึ้นไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเริ่มคลี่คลายเริ่มมีความรู้สึกมีความหวังใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับทีนี้เรามาดูไพ่กันต่อว่าอยากจะบอกอะไรสำหรับชาว พฤษภกันต่อกับในเรื่องของความสัมพันธ์เพิ่มเติม ขอไพ่เพิ่มเติมกับชาวพฤษภลัคนาพฤษภด้วยนะครับ ไพ่ใบแรกแถวล่าง เอ่อเป็นไพ่ คิงถือถ้วย หนึ่งไม้ เจ็ดไม้ เด็กอัศวินถือถ้วยนะครับคิงถือดาบอิทธิพลใต้สำรับได้เป็นไพ่ สองถ้วยโอเค สองถ้วยยังปรากฏเนาะแสดงว่าความรักความสัมพันธ์ยังไปต่อได้นะสำหรับชาวพฤษภเพราะว่าดาวประจำความรักนั้นโคจรเป็นตำแหน่งนิจอยู่ในเรือนสหัชชะคือเรือนโยกหน้าเรือนปฏิสัมพันธ์ด้วยนะแล้วในช่วงแรกถึงสิบเก้าจะยังอึดอัดใจพอหลังวันที่สิบเก้าปุ๊บเนี่ยดาวเสาร์เลื่อนขึ้นไปทับดาวประจำตัวแต่อย่างน้อยมันก็จะไม่เป็น ความทุกข์ใจหรือความผิดหวังใดๆกับในเรื่องของความรู้สึกของเขาคนนั้นมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์เริ่มคลี่คลายเริ่มแก้ไขเริ่มเดินหน้าได้อย่างเต็มที่แต่ก็ต้องค่อยๆประคับประคองแล้วก็ชำระล้างความรู้สึกความคิดของตัวเองฮีลใจตัวเองก่อนแล้วคุณจะไปต่อกับความสัมพันธ์เนาะเพราะว่าไพ่เนี่ยขึ้นมาในลักษณะสองถ้วยขึ้นมาแล้วกับอัศวินถือถ้วยบอกเลยว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับหลังจากวันที่สิบเก้าหรือยี่สิบเป็นต้นไปเนี่ยโอกาสของความสัมพันธ์จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปสู่ความรู้สึกที่ดีมากกว่าเดิมมีโอกาสที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นลงตัวได้นะอัศวินถือถ้วยก็เป็นคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะครับแล้วก็มีโอกาสเป็นคนธาตุลมกุมตุลเมถุนแล้วก็ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือราศีธาตุดินที่ไม่ได้ขึ้นแต่ก็มีผลแต่น้อยหน่อยนะครับที่ปฏิสัมพันธ์กับชาวพฤษภดังนั้นเนี่ยโอกาสของความรักความสัมพันธ์มันยังเดินหน้าต่อมันยังไปต่อได้แล้วก็มีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวัง ในเรื่องของความรักที่ดีได้อันนี้เป็นอะไรที่ทำให้ชาวพฤษภนั้นยังพอที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่ความสำเร็จเกิดขึ้นเป็นอะไรที่ยังดูมีอนาคตมีคุณค่ามีความรู้สึกที่ยังไปต่อได้ แต่ก็คงต้องให้เวลากับชาวราศีพฤษภนะครับกับเขาคนนั้นด้วยเพื่อให้ความสัมพันธ์มันเริ่มต้นมันไปต่อแล้วก็มันดูมีรูปธรรมนะครับมีความชัดเจนจากหนึ่งหมายมี passion ความรู้สึกแล้วก็คิงถือถ้วยด้วยมันหมายถึงตัวเราเองต้องมีวิสัยทัศน์มีความคิดที่กว้างไกลมีความรู้สึกในเรื่องของอ่าสภาวะอารมณ์สิ่งต่างๆต้องรู้จักปล่อยวางต้องรู้จักแก้ไขต้องรู้จักปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วคุณจะไปต่อกับความรู้สึกและความสัมพันธ์ วิธีเกร็ดง่ายๆสำหรับชาวพฤษภก็คือตัวคุณเองควรที่จะต้อง healing ตัวเองรักตัวเองแล้วค่อยๆเปลี่ยนผ่านความรู้สึกสิ่งเหล่านั้นน่ะให้เติมเต็ม passion ให้กับความสัมพันธ์แล้วความสัมพันธ์นั้นมันจะค่อยๆเติบโตและพัฒนาอย่างยั่งยืนแล้วก็มั่นคงที่ดี passion หมายถึงแรงกระตือรือร้นหมายถึงความปรารถนาที่เรากับเขายังมีร่วมกันมันก็จะเป็นแรงดึงดูดระหว่างความรู้สึกที่มีต่อกันได้คิงถือถ้วยเนี่ยเป็นอะไรที่เรามีความรู้สึกว่า มันก็โอเคนะแต่แค่แบบต้องการ การทวีตการรักษาระยะห่างกับความสัมพันธ์แล้วก็ยังมีกันและกันอยู่แบบนั้นน่ะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ดูโอเคขึ้นดูดีขึ้นดูไปต่อได้แต่ถ้าเราพยายามมากเกินไปในบางครั้งมันก็เกิดความรู้สึกในลักษณะของความกดดันเล็กน้อยนะครับทำให้เราต้องมีบางอย่างที่ต้องจัดการหรือเอ่อต้องแก้ไขความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นความกดดันเหล่านี้บ้างนะครับแต่มันจะค่อยฟื้นฟูกลับมาโอเคขึ้นดีขึ้นนะครับแล้วก็พยายามมีเหตุมีผลในการตัดสินใจมันจะทำให้ชาวราศีพฤษภนั้นเดินหน้าต่อกับความสัมพันธ์ที่ดีได้แต่มันคงเป็นในช่วงหลังนะครับในช่วงหลังๆของเดือนพฤษภาคมก็คือช่วงประมาณสักยี่สิบเป็นต้นไปถึงจะดีขึ้นมากกว่านี้นะครับ อีกนัยสำคัญหนึ่งนะครับ เราควรที่จะต้องค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็อาจจะต้องพยายามเดินหน้าต่อในเรื่องของความรู้สึกโดยการที่เราต้องประคับประคองจากเด็กถือไม้ แล้วก็ เดอะสตาร์นะความหวังใหม่ ความรู้สึกการฟื้นฟู สถานการณ์ เยียวยาความรู้สึกตัวเอง เยียวยาความรู้สึกเขาคนนั้น เพื่อให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าต่อ แล้วเราเติมเต็ม ทุกอย่างมันจะไปต่อควบคู่กันได้ ทำให้ความสัมพันธ์เขาเห็นถึงความรู้สึกที่คุณจริงใจและมีต่อกันนะครับ มันก็จะทำให้ความสัมพันธ์นั้น successful ได้อย่างเต็มที่ แล้วก็สามารถที่เขาจะเข้าใจในความรู้สึกที่เราปฏิบัติต่อความรู้สึกของเขาคนนั้นนะครับ แต่มันต้องมีระยะห่างกันสักเล็กน้อย เพราะว่าถ้าเกิดเรารักตัวเอง ฮิวใจตัวเองดีพอแล้วเนี่ย มันจะทำให้เสริมสร้างเสน่ห์ ความรู้สึกในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ดี ทำให้เขาคนนั้นมี passion อยากจะเดินเข้าหาตัวเรามากขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราอะในใจหายใจเข้าหายใจออกนะครับ เป็นเขาคนนั้นน่ะมันอาจจะทำให้เกิดความรู้สึกลักษณะของความกดดัน แล้วเกิดความคาดหวัง เกิดปัญหา เกิดความทุกข์ใจในทั้งหมดนี้ ดังนั้นเนี่ยควรที่จะต้องเปลี่ยนผ่านโดยการที่เราต้องละทิ้งความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้น แล้วเราพยายามเดินหน้าต่อโดยการที่เราต้องเอ่อค่อยเป็นค่อยไปประคับประคองแล้วทุกอย่างจะยังมีความสุขและความสมหวังที่คุณต้องการก็คือสองถ้วยยังมีโอกาสที่ยังเป็น เอ่อความรักที่เป็น successful และเป็น commitment ต่อกันนะครับ ในเรื่องของความรักที่ดีสำหรับชาวพฤษภได้แน่นอนนะครับ ก็โอเคทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงทุกคน อาจจะตรงมากตรงน้อยแล้วแต่บุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ถ้าต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำกว่านี้ รบกวนดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้ที่ boopaya ห้าเก้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตาม เป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ